สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากนิดหน่อยเลขพารวยมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นิดหน่อยได้ให้เลขเด่นคือ 5 และ 2 เลขสูตร 3 ตัว 0 5 7 หรือใครจะนำเลขสูตรมาตัดเล่น 2 ตัว จะได้เลข 05 07 57 และ 52 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ